สวัสดีครับวันนี้มากับ vitalbracelet อีกแล้วนะครับ แต่นี้เป็นรุ่น B นะ เดี๋ยวผมจะทำแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดภายในวันเดียว ก็คือวันนี้นะครับ โอเค ไป เปลี่ยนร่าง
ก็คือตอนนี้ อ๋อตรงนี้มันยังไม่ จริงๆจะมาเปลี่ยนนี้ใช่ไหม
เป้าหมายของเราวันนี้น่าจะเป็น เบลเซบับมอน อ่านว่าเบลเฮมอน นะครับ โอเค ไปแล้ว นี่นะครับ แปลงร่างอีกแล้วนะครับ เราจะปั่นให้ไวที่สุด สิบโมง สิบโมงสามสิบแปด ต่อไปต้อง เป็นตัวนี้ โอเค ไป เรามาแปลงร่างกันอีกแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราสามารถใช้ไอเทมในการเร่งวิวัฒนาการได้นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์เป็น คลิปให้ดูอ้าวไม่ใช่สิผมจะโชว์ไอเทมให้ดูนะครับ อยู่ทางข้างบนนั่นเอง อ่าตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนะครับ ผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ต่อไปเราก็จะทำร่างนี้ นะจ๊ะ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเพราะติดทำงานนะครับ โอเค บ๊ายบาย โอเคนะครับ ตะกี้ได้เลิกจับเวลาแล้ว อ่า เครื่องผมมันขึ้นว่าแบตหมดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงห้าสิบห้า เดี๋ยวเช็ค ทุกหนึ่งชั่วโมงว่ามัน จะเต็มตอนไหนนะ โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้คือตั้งแต่บ่ายก็เป็นสอง สาม สี่ เอ่อ น่าจะประมาณสามชั่วโมงนะครับ ในการชาร์จ อันนี้แต่ว่าผมชาร์จกับ คอมไง โอเคนะครับ แค่นี้แหละ บาย โอเคครับ เรากลับมาบ้านแล้ว ตอนนี้เราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับเข้ามา ปิ้ง อ่า แปลงร่างเตรียมตัวเป็นเบลเฟมอน นะครับ เรียบร้อยหนึ่งตัว ภายในหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับเนี่ย พลังป้องกัน ห้าพันหกร้อย เลือด หกพัน พลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวเราต้องไปฝึกกันอีก ขอบคุณครับ